นมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะมื้อนั้นปู่ปล่อยเลขล็อก
ครับผม
แต่ว่าปู่ว่าคนละล็อกว่าซั่นค่ะ
ล็อกพิเศษ
<laughs> อ่ะล็อกพิเศษไปจังไดมาจังไดมาใหม่บ่ปู่
แม่นล็ อกพิเศษ คิด
งวดก่อน
งวดที่เฮาเฮ็ดไปนะ
ไอ้ยไม่ใช่
มีล็อกพิเศษกับล็อกเงินล้านแต่ล็อกเงินล้านบ่ทันได้ปล่อย
แต่ว่า โอ
โอ้้
ที่
นั่นล็อกพิเศษ
โอ
มันสิเข้าพรร้ษาก็เลยเฮ็ดลองเบิ่ง
คนละล็อกแม่นบ่ปู่
มันคนละล็อก
อันนี้ของแท้บ่ค่ะบัดนี้
อันนี้ของแท้ของที่ถือว่าหั่นล่ะ ของที่ออกว่าหั่นล่ะ62ว่าหั่นล่ะ
นี่ล่ะ
ครับ ล็อกเงินเอ้ย ล็อกเงินล้าน
ล็อกเงินล้าน
<laughs> แล้วล็อกข้ามเสียนนี่คือ
นี่
กี่งวดครับปู่ถึงจะกลับมา
ล็อก เงินล้านว่าหั่นล็อกข้ามเสียนบ่ทันได้ลงแต่ว่าก็เลข เอาเลขวิ่งลง
โอ้มันก็เข้าทั้งสองตัวเลยนะปู่เนาะ
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
ก็ได้เอาเลขวิ่งเบิ่งลงมันก็เลย เนี่ยมันก็เข้า
อืม
269
ครับ
มันเข้าอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ลง ส่วนเลขล็อกก็ข้ามเสียน
ค่ะ
แต่เอาเข้าพรรษาพุ่นล่ะ
อืม
เข้าพรรษาวันที่16เรียนนาพุ่นล่ะเนาะ
จังค่อยลงความเสี่ยง
ถึงจะเอาล็อกข้ามเสียนมาใช่ไหมครับปู่
แม่น
มีหลายสูตรเนาะ
จังซี่ มีหลายสูตร
ค่ะเพื่อบ่ให้
โอ้
FC สับสน
บ่ต้องผิดหวัง
<laughs>
<laughs> คบหลวงปู่บุญมีไว้ ไม่ผิดหวังแน่นอนหลวงปู่บุญมีตาเสือไม่ผิดหวังเขาว่า
ครับผม อืม ครับ
แต่พูดมาปู่บ่ฝันอีกบ่จ้า
ก็บ่ฝันแล้วฝันตั้งแต่พุ่นละ ฝันตั้งแต่เขาเจ้ามาบามาบ่นไป
เอากระดาษ กระดาษของปู่มาในสิลอกให้ปู่บัดนี้
ขอดูกระดาษหนะครับปู่เดี๋ยวผมคัดลอกก่อนนะครับล็อกเงินล้านนะครับปู่
โอ้ปู่ฝันแปลกๆเนาะงวดนี้เนาะ
ฝันแปลกๆฝันว่าเขาเจ้ามาบ่นไว้
อืม เออ
เขาเจ้ามาบ่น ว่า กันถือเลขงวด กันถือเลขน้ำปูที่มาหอมแก้มปู
เออ
บาปูไว้
หาปู่ไว้
<laughs>
เป็นหยังคือมาบาแต่จนอันไปทางนี้สันนี่
ครับ
บาแล้วก็ กันถือเลข ที่มาหอมแก้มปูสองเทีย
อืมแสดงว่าเลขเข้าแล้วนะครับปู่
แสดงว่าเลขเขาเจ้ามาปงบา
ครับ
ฝัน
อืม ครับผม
บ่แม่นเรื่องจริง
อันนี้เป็นความฝันนะครับ FC ครับ
<laughs> ความฝัน บ่แม่นเรื่องจริง
ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ก็ยุ่งเลยนะปู่เนาะ
ยุ่งเลย
ว่า ยังว่าถามอายุปู่ล่ะเท่าใดก็ปู่อายุ
ก็บ่ทันลงดอกอายุมันหลายตัว
มันจะหลายตัวนะปู่เนาะ
คิดว่ามันเข้าแล้วล่ะ
ครับ
เลขถูกแล้ว
ความฝันก็ฝันแค่ครั้งเดียว
มื้อนี้ก็เลยที่เอา ล็อก เงินล้าน
ครับ
ของแท้ลง เพราะว่าหันเอาของ เอาภาคสองลงก่อนนี่ภาคแรก
ภาคสองเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับปู่ที่ลงครับ
เป็นภาคแรก มีภาคหนึ่งภาคสองไปเลย
เออ
คือจังเฮา คือจังเขาเจ้าสร้างหนังนี่แหละก็ภาคหนึ่งภาคสอง
โอ้
อันนี้สร้างล็อกขึ้นมากก็มีภาคหนึ่งภาคสองคือกัน
ครับแต่ตัวเลขมีซ้ำกันไหมครับปู่ มีตรงกันไหมฮะ
ตัวเลขก็ ตรงกัน
ครับ
เอาตัวนี้ก็เอาลงคือกัน
อืม
ตัวเอาออกจากนี้ก็เอาออกไปใส่ตัวนั้นคือกัน
ครับ
ขามเสียนก็เอามาใส่ตัวนั้นคือกัน
ก็คือว่าทั้งหมดนี้รวมกันอยู่ในนี้
ร่วมกันอยู่หันล็อกเดียว
โอ้ ก็คือเอาเด็ดๆมารวมกันอยู่ในล็อกนี้เลย
เทิง ล็อก ล็อกพิเศษก็ยังเลยเอิ้นว่าล็อกพิเศษเนาะ
ครับ อืม มีเน้นๆเนี่ยมีตัวไหนที่เน้นเป็นพิเศษไหมครับปู่
มีตัวมีเน้นพิเศษ
ครับ
แต่ว่าอย่าเอาไปตามเน้นเลยเด้อซื้อวัตถุตัวรถ
<laughs> เป็นยังไงครับปู่
เพราะว่าอันคัน
ลางเที่ยตัวเน้นบ่มาติปู่
ค่าทั้งแค่เน้นน่ะมัน บ่มา
อืม
บ่มาตามเน้น
โอ้บางทีไม่มาตามเน้นนะครับ
ค่ะ
มันก็ออกตัวกันไปอันนั้น
อืม
ที่เอาตามเน้นแท้ๆน่ะ มันก็ ค่าลังเทียมันก็เป๊ะค่าลังเทียมันก็บ่เป๊ะแล้วเนาะ
ครับ
คือสูตรนี้นี่ส่วนมากนี่จะบ่หลุดบ่ปู่
บางครั้ง บ่หลุดจักเทีย
ค่ะ
ว่ามัน15งวดแล้วบ่
อืม
15งวดแล้ว
ชุดนี้เหรอครับปู่15งวด
15งวดที่งวดที่16นี่ล่ะ
โอ้
ค่ะ
ที่ฮอดนี่ ที่ฮอดวันที่3ที่เวทนี่ คันแม่นเข้าคันแม่นผ่านก็16งวด เป๊ะเลย
อืม
16งวดนะครับ
คือเป็นสูตรคำนวณ
คำนวดบ่เคยหลุด
บ่เคยหลุดบ่เกี่ยวกับเลขดัง
อืม
มันบ่ได้เกี่ยวกับเลขดังเลขล็อกเลขหยัง
เนาะ ค่ะ
ครับ
คำนวณมาได้จั่งซี้เอาจั่งซี้
คำนวณมาได้จังซี่เอาจังซี่
อ๋อ
จองป้ายแดงเลยนะครับนะปู่เนาะ
จองป้ายแดง
ค่ะ
ผู้จองป้ายแดงป้ายหยังก็ไปจอง
โอ้
ให้ว่าที่เอาให้วิทย์ปีนี้ล่ะ
ครับ
เงิน ไปส่งงวดป้ายแดง
โอ
หรือที่เอาเที่ยเดียว
้
ออกมาเลยสดสดเป๊ะๆเลย
โอ้โห
ซื้อเงินสดเลยเนาะปู่
<laughs> ซื้อเงินสดเลย
โอ้แสดงว่าปู่นี่มั่นใจมากเลยนะครับผม
มันใจอยู่
น้องบ่ทันหลุดเนาะ
ไม่พลาดมา
มันบ่
อืม
แน่นะโอ้
จักเที่ย
มันเปลี่ยนใหม่ได้เปลี่ยน เอาไม่โทรออกเอาไม่เอกใส่
ครับ
อืม
อันนี้เลขสานี่นะก็เสียนผ้าบอกปู
<laughs>
บ่
สีเริ่มปล่อยตอนใด
เดือนหน้า
เริ่มปล่อยเดือนหน้า
ให้เขาพรรษาก่อนบอกปู
งวดว่าหันก็ล็อกเบิ่งอยู่มันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างอยู่ดอก
อื ม
แต่ว่าก็ว่า
คือบางหันนี้มันหลุดไปก็เลยบ่เอามาปล่อย
มันหลุดไปหางวด
ครับ
ค่ะ
หางวดก็เลยมันเก่าเข้าอยู่เลขวิ่งก็เข้า
อื
ก็เลยพักไว้
ม
มันก็พักไว้ก่อน
สาก่อนเนาะปูเนาะ มาเอาไม้บัดนี้คือเลขล็อกนี่บ่หลุด
เลขล็อกบ่หลุดกันเลขล็อกบ่หลุดเฮาก็บ่ต้อง
ตัวเลขล็อกก็
เฮาก็บ่ลง
ค่ะบนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ปู
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง นั่นนี่
โอ้ บ่ต้องว่าบนล่างได้เนาะ
บ่ต้องว่าบนล่างทีเดียว
โอ้ผมชอบนี่จองป้ายแดงเนี่ยแหละครับปู่
อันนี้
งวดนี้งวดที่16นะครับผม
งวดนี้งวดที่16
โอ้ล็อกเงินล้าน
ค่ะ
15ผ่านมาแล้ว ล็อกเงินล้าน
ครับ
ของแท้ ต้องปู่บุญมีตาเสือเพราะว่า <laughs> นะ
<laughs> ปูนมีตาเสือ
คันบ่มีตาเสือบ่แม่นของแท้เด้อ
ล็อกข้ามเสียนนี่22งวดใช่ไหมครับปู่
22งวด แต่มันได้12งวด
อืม 12งวด
ที่ปล่อยงวดที่ปล่อยมาว่าหั่น
ครับ
มันก็มาหลุดบาง ก็เลขมันก็บ่หลุดดอกมันเข้าเลขวิ่งอยู่
อ
มันืเข้าเลขวิ่งอยู่
ม ครับก็เข้าเลขวิ่งอยู่เนาะปู่เนาะ
มันเข้าเลขวิ่งผู้ใดเล่นวิ่งก็บ่พลาดคือกัน
ครับ
แต่มันบ่มันหลุด5งวดได้12งวด
ได้ 12งวด
หยุด
ก็เลยหยุดพักก่อน
หยุดพักก่อน
ก็เลยเอาตัวนี้ขึ้นมาตัวนี้ก็
ตัวนี้ 15งวด
15งวด โอ้ เลขล็อกปู่บุญมีนะครับผมตาเสือ
บ่เคยพลาด
ผมก็ว่าอยู่ฉายามาจากไหน22งวดผมเพิ่งรู้เนี่ยฉายา
ฮะ
อ่า
ถือ22 งวด
ครับถูก 22งวดติด
22
สังเกตที่แขนนะ <laughs>
สายานี่
สังเกต
ตาเสือ
คือ 22 งวดแต่อยู่เมืองเลยนะเนาะปู
ตาเสือ 12 งวดแต่บ่มี
อ๋อ
บ่มี YouTube
โซเชียลเด้อ
อ๋อ
บ่มีโซเชียล
อืม
จนได้ย้ายวัดนี้
มันก็เหลือมันก็หลายก็22งวดอยู่ดอก
ค่ะ
อ๋อครับ
ครับ
มันเป็นร้อยๆงวดพุ่นล่ะ
อ่าเป็นร้อยๆงวดเลยนะครับปู่
แต่ว่า ไป ลงจุดนั่นมันได้22งวด
ที่ว่าติด
อื
ที่
กัน
ม
ติดกัน
จนได้ย้ายวัดเนาะปู
จนได้ไปนาเรื่อยๆ
ไปหน้าเรื่อย
ค่ะแม่นเกินค่ะช่วงนั้นโอ้ยสมัยอยู่เมืองเลยเนาะพี่น้อง
ไป บางที่
เพิ่งได้มาพ้อ
บางที่ขี่รถไปก็ได้เยอะเลข
ๆเลขบังเอิญแหละครับปู่
เลขบังเอิญ บางที่ขี่รถไปก็ได้
โอ้แสดงว่าปู่จะเห็นเลยเป็นตัวเลขเลยนะปู่เนาะ ครับบางทีก็ ขับรถไปก็เห็นเป็นเลขบังเอิญ
อ๋อมันเลยเป็นที่มาของเลขบังเอิญใช่ไหมครับผม
อืม
ใช่
อ๋อ
เลขบังเอิญนี่ก็
เลขบังเอิญ
เลขบังเอิญมันเฮาไปเฮาขี่รถไปนำทางเนี่ยมันสิเห็นเลข
ครับ อืม ครับผมวันนี้ก็ถือว่า ปู่ก็ปล่อยชุด ที่งวดที่16นะปู่เนาะเลขล็อกเงินล้านนะครับผม
งวดที่ 16 ที่งวดก่อนก็บ่แม่น บ่แม่นชุดนี้มันครับ
ครับ
ชุดพิเศษ
ชุดพิเศษ
ก็ลง
คลิปก่อนนะปู่
คลิปก่อน
ครับผม
ชุดพิเศษ
ครับ
อันนี้ ชุดนี้ก็
ชุดเด่นเลยใช่ไหมครับปู่
ชุดเด่น
นี่นะครับดูนะครับ FC ครับ แยกบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ
ก็บ่หลายดอก4คู่
ครับ
บนก็4คู่ล่างก็4คู่
สามตัวไม่มีเหรอครับปู่
3ตัวก็เอาไปลงล็อกพิเศษเบิด
โอ้เป็นลงในล็อกพิเศษในคลิปก่อนนะครับผม
คลิปก่อน
ครับสามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับเนาะ
คลิปล็อกพิเศษ
ครับ
ผู้ใดชอบ3ตัวก็ไปเล่นนั่นก็
เป็นแนวทางของหลวงปู่นะครับผมอันนี้คือลายมือหลวงปู่เองเลยนะปู่เนาะ ครับมาล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่พลาดมาแน่ <laughs> นะครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ FC ครับผม83 84 73 74นะฮะ ส่วนล่างก็มี61 71 60 70นะครับเป็นเลขล็อกเงินล้านนะครับของปู่บุญมี
เลขเด่น เลขเด่น
เลขเด่นใช่ไหมครับเด่นเด่น7กับ8เหรอครับปู่
7กับ8บน
บนนะครับ
ล่างก็
0กับ1
0กับ1
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับผมถ้าชอบแนวทางของปู่บุญมีนะครับ ปู่บุญมีตาเสือนะครับเนาะ ครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ